สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ดังที่สุดในย่านในอามแล้วก็จันทบุรีนะครับ นั่นคือก๋วยเตี๋ยวเรือกาญจนานั่นเองนะครับ มี เมนูแนะนำก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหมูหม้อไฟนะครับ กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟก็คืออร่อยมากแซ่บมาก
เอาอะไรอ่ะ
เอา เรือเนื้อ บะหมี่พิเศษ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็คือปึ้ง ดีมาก
น้ำตกต้มยำไหม
เอาเป็นน้ำตกเฉยๆ อ่า นะครับ ราคาก็คือดีมาก ร้านอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงข้ามกับ นู้นนะฮะ เดี๋ยวเรือกาญจนา ทันทันทันเอาว้าว มาแล้ว
ว้าว
น้ำเยอะมาก
ความสุขของ
นี่นะฮะ ก็ทำการใส่ใบโหระพาลงไป ว้าว
มันฟิน
จริง กลิ่นหอมมากอะทุกคน
มันจะแบบ
ตอนไปเวียดนามก็คือ คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือกาญจนาอยู่นะ
มันค่อนข้างแบบ มัน light มากอ่ะมันแบบ
อ๋อ
รสชาติมันแบบ clean มัน
อาหารเขาสุขภาพดีเกินอ่ะอืม
clean เกินเออมันแบบ เราแบบ
คนอ้วนๆอย่างเราก็
เออเรามันเด็กอ้วน
คิดถึงความเข้มข้นอยู่นะ
คิดถึงโซเดียมสุด
อ่า น้องสั่งอะไรอ่ะ
ๆสั่งเส้นเล็กเนื้อพิเศษ
อ๋อ
อืมขอ request เขาว่าขอน้ำเยอะๆเพราะหนูชอบซดน้ำ
อืม นี่ของผมก็เป็นบะหมี่เนื้อ
คุณบอกว่าเป็นอะไร
น้ำตกนะฮะ ได้เยอะมาก โอ้โห โอ้โห สาวโคราช
ทีเด็ด
กินเผ็ดมาก ช็อตเด็ด คนดัง
ทีเด็ด ของ ที่นี่ ทีเด็ดกระเตี๋ยวเรือ
อืม จริงๆแล้วน้ำซุปเขาก็มีความเข้มข้นแล้วก็ หอมอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
แต่อันนี้ก็คือน้องเขากินแซ่บเป็นคนกินแซ่บไปหน่อย ก็เลยใส่แบบ
ความ ความชอบส่วนตัว
อืม ของผมก็แทบไม่ค่อยได้ปรุงอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ได้แล้ว ใส่พริกนิดนึง อืม
ไหนมันแล้วหนูถ่ายให้
แซ่บเกินคุณนา แซ่บเกิน <laughs> ไหนชิมดิ โอ้โห สีแดงมาก สีแดงมากทุกคน กล้องไม่โฟกัส อืม เวอร์
แซ่บ
แซ่บเวอร์
เฮ้ย
กินของตัวเองดีกว่า
กลับมาดู หนูลอง
ว่า อืม เยี่ยม
ว้าว โว้ อร่อยเปล่า
อร่อย อร่อยมาก
งำ
อืม เอา ว้าวว้าวว้าวแดงมาก การันตีความแซ่บนะฮะ ว้าว สีปากไม่มี drop
เนี่ย
สีปากไม่มี drop บอกเลย ว้าว อืม ซูมแค่ไหนก็ยังสวย เพราะว่าเราเปิดโหมด เอ ไอ Beauty นะฮะ อ๋อ ไม่ใช่ ChatGPT อึ้งไปเลย เอาแล้ว ก็คือ อันนี้ก็คือเล่น ChatGPT ให้สร้างรูปลูกขึ้นมานะฮะ นะฮะ
ว่าถ้าเรามีลูก
เออ ถ้าเรามีลูกแล้วลูกเรา อายุสองขวบ จะเป็นยังไง
อันนั้นเป็นผู้หญิงแบบตอนแรก
ใช่ เรามีลูกสองคน ลูกตอนสองขวบจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ โอ้ยน่ารักมาก ก็เลยสร้างโจทย์มาว่าแล้วถ้ามีลูกชายล่ะ ก็คือกำหนดโจทย์ว่าให้อายุเจ็ดขวบ อ่ะ นางก็สร้างมา ก็คล้ายๆอยู่นะ ก็คือ โครงหน้าคล้ายฝั่งพ่อ แล้วก็เอาคิ้วพ่อมา จมูกแม่ ตาแม่ ปากพ่อฟันแม่มานะฮะ เออ ก็เลยว่า อ่ะ ถ้าสิบแปดปีจะประมาณไหน อ่ะ นางก็สร้างมาประมาณนี้ ก็คือใกล้เคียงกับหน้าตอนเด็กอยู่นะ เออ เก่งเกิน ยอด ลองให้สร้างเป็นลูกชายอายุสิบแปดนะฮะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ลองให้สร้างเป็นลูกสาวตอนอายุสิบแปดปี ก็หน้าตาประมาณนี้ ซึ่งน้องคนนี้ก็หน้าตาไปคล้ายๆกับ น้องคนนี้ที่เขาสร้างมาตอนแรกอยู่ เออ ยอมใจจริง
ความ continue
ๆ เนาะ ความ continue ของนางอะ ว่าไม่ได้นะ วีเดี๋ยวต่อไปให้สร้างภาพเราตอนแก่ <laughs> สร้างเราตอนผอมกัน สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านพี่เชฟนะฮะ เออ BK GO EAT Mini Lock ก็คือกลับมาทุกครั้งทุกมื้อ วันนี้เราก็คือกินอส่วนทะเลนะฮะ น่ากินมาก อร่อยมาก แนะนำเลยครับ ร้านพี่เชฟนายอาม อันนี้ก็คือเป็นหมึกผัดผงกะหรี่นะฮะ น่ากินมาก
ว้าว
น่าจะร้อน
ร้อน อร่อยปะ
อืม
เจ้มจน
อืม
นี่อส่วน ว้าว ชัดมาก เช็ดปากด้วยนะ นะ
กินเพลินเกิน
อืม อร่อยอ่ะ
กินเลอะเทอะมาก
แล้ว portion คือใหญ่มาก อิ่ม
อืม เดี๋ยวลองกินกับซอสพริก
อือฮึ
อืม ดีมาก
อร่อย
อร่อย
โอเค เริ่มจาก ผัดผงกะหรี่ ชอบอ่ะ มันจะ
เขาทำหอมดีนะ
ใช่
ถึงเครื่อง
อืม รสชาติดี
นะฮะออส่วนนะฮะ
ขอ อส่วนทะเลนะครับ แต่กลิ่นหอมมากนะ
อืม อืม ดี
ดี
เหลืออีกอย่างหนึ่งคือกุ้งอบวุ้นเส้น เหลือกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เลย
อะไรนะ
อืม ว้าว
อืมคือแบบ
ซีอิ๊วไว้ราดกุ้งอบวุ้นเส้น
ว่าเลยไหม
อืม ว้าว อืม ว้าวเวอร์มาก
อืม